เช้าที่สดใส อากาศเหมาะกับการเล่นเกมปลูกผักทำฟาร์มสำหรับผมอย่างมาก ผมจึงได้ทำการเข้าเกม เข้าห้องเปิดคอม และทำการโหลดเกม Stardew Valley เพื่อมาตอบโจทย์การใช้ชีวิตแบบ Slow Life ของผม วันนี้เล่นเกมหน่อยดีกว่า ติดตั้ง อากาศเหมาะกับการทำฟาร์มซะยิ่งกว่า อะไรทั้งสิ้น อ้าว กูมาอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่ว่าผ่านมากี่ยุคกี่สมัย เกม SKYRIM ก็ยังทำให้คนจดจำได้ถึงทุกวันนี้ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Elder Scrolls หรือชื่อก็คือ SKYRIM เกมจะให้เรารับบทเป็นนักโทษที่ไม่ใช่นักโทษ ซึ่งเราจริงๆแล้วเราไม่ได้ผิดอะไรเลย เราโดนจับมาข้อหาอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราติดรถมากับรถไอ้นี่ด้วยครับทำให้เราเนี่ยโดนประหารด้วยนั่นเอง
Captain, what should we do? He's not on the list.
Forget the list. He goes to the block.
By your orders, Captain. I'm sorry. At least you'll die here.
อ้าว กูผิดอะไรเนี่ย แม่งเอ้ย กูแค่อยากทำฟาร์มเอง ไป โอ้ย ใจเย็นพี่ โอ้ไม่ โอ้ เราจะโดนตัดหัวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นี่มันไลโน่ ไลโน่แย่ยักษ์ โอ้ไม่ อุ้ย โอ้โห โอ้ยอยากกินส้มตำมันเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย โอ้ตายหาแล้ว ทุกคนหลบเร็ว โอ้ไม่ มาอุ้ย โอ้โห พี่ชาย เฮ้ย ระวัง โอ้โห โอ้ปี๊ด กูเครียดเสียงมังกรเตงคำว่ะ โอ้ไม่เฮ้ย โอ้โห ไลโน่มันมาแล้ว พี่เร็วพี่ โอ้มันให้เราเลือกนะครับ แต่เราช่างแม่งมาตรงนี้ใกล้สุดอะ แหมป้า สปายนี่ไงล่ะ นี่ไงไม่ฟังคำคนเป็นทหารภาษาอะไร ไม่รักประชาชนเฮ้ยนี่ไงเรานี่ไงเรานี่ไงเรา โดนเพื่อนทุกดอกมั้งเนี่ยนี่ไงเรามึงเนี่ยช่วยเพื่อนช่วยอะไรจากการมันนี่ป้ามานี่ ป้ามานี่เรียบร้อยป้าเก็บกุญแจมา ได้กุญแจประตูแล้วครับผม นี่ไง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 หูชอบไป โอ้โหแม่พระยา นี่ไง โอ้ยยังไม่เข็ดไงนี่ไงเยอะนักเหรอหูชอบตาเบอร์ซีมเร็วกว่านี้อีกเอาตายหมดเลย โอ้แมงมุมนี่ไงระดับใหญ่นี่ไงเราโหกปิ๊บนี่ไม่ใช่อันนั้นเสียงมังกรนี่ไงฟันชิงชิงโอ้โหมาสอนอะไรตอนนี้ล่ะพี่ ฮือมาสิพี่มาแมงมุมน้อย หกคลิปโหปิ๊บเพลงประกอบเลยอนาคินอนาคินอนาคินสกายวอล์กเกอร์นี่ไงโหทีเดียวเลยนะท่านผู้เจริญเอ้ยท่านผู้ชมนี่ไงเราตายติดจันแดงอีกกู โอ้ยออกมาได้แล้วไปเดินทางอุ้ยโอ้โหนี่กิ้งเหมือนมังกรมันตามเราปะวะ แต่มังกรน่าจะหนีไปแล้วนะครับตอนนี้ผมว่ามังกรน่าจะหนีไปแล้วครับ โอ้ยหมาอีกแล้ว ก็หมาดิ หมาดิอนาคินอนาคินนี่ไงโดนชิงชิงชิงตายโอ้หมามีตัวเหรอพี่ เฮ้ยเอาหนังก่อนเอาหนังก่อนเอาหนังน่าจะไปขายได้นะผมก็ไม่ชัวร์ว่าเฮ้ยฮะหมามันกินเงินเข้าไปเหรอหรืออะไรวะในตัวหมามีเงินเนี่ยนะ เอาหนังมาขอบคุณครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาถึงตรงนี้นะครับผมก็เป็นตัวละครพี่สาวนะครับน่าจะเป็นภรรยาของไอ้นี่แหละที่มันพาเราหนีนะครับผมก็หลังจากนั้นเนี่ยภรรยาของมันเนี่ยก็แนะนำให้ไปแจ้งอีกเมืองนึงนะครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับในเรื่องผมอ่านมันผ่านนะครับให้ไปแจ้งข่าวนะครับผมเรื่องมังกรนะครับให้เขาเนี่ยจัดการช่วยจัดการมังกรนั่นเองนะครับผมก็ ในเรื่องพูดง่ายคือมันให้เราเนี่ยไปแจ้งเมืองนั้นนั่นเองนะครับผมเราต้องเดินทางยาวเลย
Find us if you see any Imperial
จุ เฮ้ยชุบอะฮะชุดเด้นี่ไป โอ้ยแม่งระหว่างทางมีหมาด้วยหุยย่า นี่ไงโดน แฮะโอ้โหขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยนี่ไงผมจำได้ทหารนี้แกประหารฉันโดยไม่มีเหตุผล นี่ไงตายไปฉันฆ่าหัวหน้าแกแกจะไปเหลือขี้แล้ววะฮึเฮ้ยโฮเลีย โอ้ตายเลยดาบใหญ่โหดมากครับเฮ้ยเหลือตัวนึง รู้ก่อนรู้ก่อนรู้ก่อนรู้ไม่สนแล้วขอก่อนละกันนะพี่ชายโอ้ยโอ้โหของแกผ้ามัน ทำให้มันสะสมมันจะตัดหัวเราไงแต่เราเก่งเกินเฮ้ยอุ้ยโอ้โหพี่ชายจะตายแล้วกูอ่ะมาดิยิงมา โอ้ยเลือดลดน้อยนี่ไงนี่เอ้ยโอ้โหติดบล็อกโอ้ยมือธนูมันเก่งด้วยโฮเลียโฮ เลียโอ้โหตีมีภาคสโลแม่กว่าจะพูดเสร็จ แล้วผมได้ยินเสียงยักษ์นะครับเนี่ยใช่ป่ะผมมโนเองหรือเปล่าวะ อะไรไงยักษ์แม่เห็นหัวนิดๆละเจอกู เฮียอ้าวตายเลยทีเดียว
Well, that's taken care of.
แม่ หลังจากนั้นนะครับพี่เขาก็มาพูดนะครับว่าจริงๆไงฉันไม่ต้องก่อขอความช่วยเหลือจากแกหรอกฮะผมก็ด้วยความโทสะผมก็ทนไม่ไหวนะพี่สาวก็ปากดีเกินผมทนไม่ไหวละผมจะสั่งสอนเขาหน่อย ไม่ไหวละไม่ไหวละไม่ไหวละพี่มาสู้ดีกว่าวะเฮ้ยฮาริคินฮาริคินหมา ผมนี่ไงผม
No sign of them.
แม่งเอ้ย โอเคมาถึงเมืองสักที เฮ้ยเหนื่อย หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาแจ้งข่าวกับพระราชานั่นเองนะครับ ว่ามังกรได้โจมตีอีกเมืองหนึ่งนั่นเองนะครับ ให้ราชาเมืองนี้เตรียมตัวนะครับ ผมแล้วก็ขอแรงเพื่อจะช่วยปราบมังกรตัวนี้นั่นเองนะครับ ผม ก็หลังจากนั้นพระราชาก็คุยกันสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ตกลงนะครับ ผมก็แกก็บอกว่าให้ไปคุยกับพ่อมดนะครับ น่าจะอย่างนั้นนะครับเพราะเราหลังจากที่เราคุยกับพ่อมดเนี่ยพ่อมดก็จะขอของนะครับ ที่แกอยากได้ก็คือหินมังกรนั่นเองนะครับ ที่อยู่บนเขาหิมะที่ตัวละครแรกเราเนี่ยพาไปดูนะครับ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะเพราะผมไม่ได้อาจจะเผลอตัดไปขอโทษด้วยนะครับ ผม เฮ้ยมาลุงสวัสดีครับลุงอุ้ยอยากได้ม้า ผมจะได้เดินไม่ไกล
Man like you needs a war horse, I reckon.
อุ้ย โอ้โหลุง เอ้ยผมซื้อม้าตัวนี้ได้ไหม500
So,
บาทได้ไหม โอ้โห 1,000 เลยเหรอ
got one all set? Got call.
เฮ้ย เราคงต้องทำงานนะครับ
Suit yourself.
ด้วยความเราเป็นคนดีครับเป็นพระเอก
Right strong.
เราก็จะ ขโมยโอ้ยแสบอีหลีเลยเด้อเฮ้อไปกันละพี่ชายโอเคเราไปกันนะครับผมก็เราได้มาแล้วครับผมเท่านี้ก็สบายแล้วนะครับผมเราจะเป็นนักล่ามังกรนะครับผมและในที่สุดเราก็จะแข็งแกร่ง ลุงรอบนี้แหละผมไม่ยอมลุงแน่ละ รอบเนี้ยผมไม่โดนตำรวจทหารจับแล้วเพราะเมื่อกี้มันเหมือนทหารมันไปรออยู่หน้าดันเจียนนะผมไปตั้งไกลโดนจับเข้าคุกเฉยเลยมา รอบนี้ไม่ติดคุกแน่นอนครับ รอบนี้ไม่ยอม แน่มาละมาละมาละแหมพี่ชายเฮ้ยนายทำผิดอย่างนั้นเหรอ นี่ครับมีจ่ายค่าปรับแต่เราไม่จ่ายไงเราจะไฟท์ผมกลัวที่ไหนอะผมอนาคตผู้กล้านะเว้ย จักบอลนะโบ you know เอ้ยพอเลยแม่งกว่าจะผ่านมาได้กูโดนจับ2-3 รอบเลยนะ ตันทิ้ง มาเลยแมงมุมน้อย โอ้โหแม่งใหญ่กว่าตัวกูอีกบอกน้อยนี่ไงมาอนุชินอนุชินโฮลี่ เอาไปกิน นี่คือดาบใหญ่ที่ฉันทำมาจะตั้งชื่อว่า lightsaber อย่างนี้ล่ะเฮ้ยข้าไม่ชอบทราย แต่นี่ไม่ใช่ทรายแต่มันคือใยแมงมุมฉันไม่ชอบใยแมงมุมเลยทั้งเหนอะทั้งเหนียวอ่ะเฮ้ยมันตายยากไงวะโอ้ยมาเข้ามากันบล็อกแม่ง ทำอะไรไม่ได้ดิเฮ้ยโอ้โหมันพ่นพิษใส่เรานะ เฮ้ยโหผมว่าเรากินยากันดีกว่านะครับผมpotion โอเคฮิวเลือดโอเคเอาเต็มเลยโอเคเป็นพิษด้วยเหรอ อะไรครับเนี่ย โอ้โห นี่ไงล่ะมึงโดน มีพิษนะครับพิษนี่ผมไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้นะ โอ้ยผมไม่ต้องห่วงพี่ผมไม่เชื่อละ เฮ้ยพี่ไปติดได้ไงพี่ มาชื่อตีครับ
It's coming loose. I can feel it.
เฮ้ยกดผิดกดผิดเอ้า โอ้ยโทษทีพี่โอ้ยกดผิดเมาไม่ทันโอ้ยก่อนตายขอรุ่นหน่อยเด้อเฮ้ยโอ้โหกุญแจอะไรวะน่ะ เอ้ยอ๋อโหขอโทษนะพี่โอ้โหผมแม่งโดนเผลอฆ่าพี่ขอโทษทีพี่ชาย เฮ้ยเผลอไปฆ่าไม่เป็นไรมั้งผมว่าเราไม่ผิดหรอกไม่มีใครเห็นนะแต่ว่าไม่มีใครรู้ โอ้ ไหนอะเราต้องมาเอาหินมังกรนะครับคือพ่อมดเราฝากมานั่นเองนะครับก็ ไปกันต่อ นั่งตั้งเป้าและไปกันต่อเลยโอ้ไม่เอ้ยโอ้ยเสียวมีอะไรปะวะ แหมโอ้สวยซะด้วยนะครับตรงนี้ โอ้ยกี่ปีกี่ปีภาพก็สวยในเกมนี้ very good เลยผมชอบ สวยสำหรับผม ไหนดูซิมีอะไรมั่งโอ้ธนูนะครับอุ้ยมันมงกุฎแมงกุฎมงกุฎอุ้ยธนูครับผมอุ้ยคาถา ไหนลองใช้ซิ เฮ้ยโอ้โหรับคำก่อนแล้วก็บอก โอ้พลัง เรียนรู้คำนะครับเรียนรู้หนึ่งคำ นะครับผมพลังมังกร โอเคมันให้เราไปไหนนะไปตรงนั้นต่อนะครับลงสวดไม่เฮ้ยโอ้โห ลุงใจเย็น อันนี้ปล่อยพลังเวท อ้าว ไม่เห็นทำอะไรได้เลยเฮ้ยอ๋อมันสิอ๋ออันนี้คือเวทซัมมอนเหรอเนี่ย ลุงหมาสิลุงเฮ้ย ตีหมากู ตีหมาผมไปก่อน นี่ไงเราลุงโดนไปดิป้องเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยลุงแม่งตีหมาทีเดียวล้มเลยนี่ไงนะมึงทำหมาผมเหรอ อ๋อได้แล้วครับเป็นหินมังกร โอเค very good เลยเกือบตายเมื่อกี้ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะกลับไปนะครับผมก็เรากลับไปหา พ่อมดนะครับผมเพื่อเอาหินเนี่ยไปให้เขานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือทางออกแล้วก็จะเดินอีกยาวเลยก็ ขอตัดแล้วกันนะครับ
Pharaoh,
หลังจากนั้นนะครับเราก็เนี่ย
seems that is where your job ends.
เอาหินมาให้นะครับผมก็ quest ก็ จะสำเร็จนะครับผมก็
So your information was correct after all.
quest ต่อไปเนี่ย แกก็จะให้ไป
And we have our friend here to thank for recovering it for us.
คุยกับราชานะ ครับว่า จะเอายังไงกับแผนนะครับผมก็หลังจากคุยแผนเสร็จนะครับผมราชาก็
Everson. Is it attacking the watchtower?
จะให้เราเนี่ยไปหาผู้ติดตามนะครับแล้วก็ไปจัดการมังกรนั่นเองนะครับผมก็ โอ้ยได้เลยน้องสาวอย่างนี้เลยครับผม เฮ้ยมาถึงสักทีโอ้โหโคตรสวย very good เลยว่ะอุ้ยโหโอ้ไม่ โอ้ไม่ทีนี้ นี่ขึ้นมาข้างบนนะครับมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยยังไงมังกรเอ้าแล้วมาโอ้โหแล้วมาตอนขึ้นกระโดดลงไปเลยครับผมนี่ไงอนาคินอนาคินอนาคินสกายวอล์กเกอร์ พอเลย โอ้ยมังกรบินไปแล้วเอ้าบินหนีเหรออ๋อไม่หนีไม่หนี มาดิลงมาสู้กัน มาลงแล้วครับท่านผู้ชม ฟัน นี่ไงล่ะ Starburst Stream แรงกว่านี้อีก อาซึนะจังฟังโดนไหมเนี่ยโอ้โหฟันปีกครับ ฟันปีกกันมังกรใกล้ตายอ่ะคิดดูนี่ไงนี่ไงช่วยกันสู้ครับผมโอ้ยอนาคินอนาคินมาตาย ตายดิโอ้ยไม่ตายเฮ้ยมันพ่นไฟใส่ลูกน้องแล้วช่างมันนะไม่ได้พ่นใส่เราพอเฮ้ยศึกครั้งนี้เราต้องชนะครับผมนี่ไงนี่ไงตาย กดอีเฮ้ยโอ้ได้ชุดด้วยหมายความว่าไงวะเนี่ยจะได้ชุดของทหารเมืองนี้นะครับผมแล้วก็ได้ของ กดรัวๆ อุ้ย อะไรอะ โอ้โห ร่างกำลังแหลกสลายนะครับผมก็ ผมใหม่ โอ้ ว้าว อ๋อนี่เราขโมยพลังมังกรนะพลังมังกรเข้ามาในตัวเรา โอ้แข็งแกร่ง หลังจากเราขโมยพลังมังกรมาได้นะครับก็มีลุงคนหนึ่งเนี่ยถามเรานะครับว่าเป็นดราก้อนบอลหรือเปล่านะครับซึ่งเราก็เพิ่งเข้าใจกับลุงอธิบายนี่แหละครับผม
Dragonborn. In the very oldest tales, back from when there were still tales, back from when there were still dragons in SKYRIM, the Dragonborn would slay dragons and steal their power.
หลังจากนั้นเราก็ได้พลังมังกรมาและได้มารายงานกับราชาและหลังจากนั้นบ้านเมืองที่นี่ก็สงบสุขไปชั่วคราว ไม่มีใครรู้ว่าดราก้อนบอลจะไปที่ไหนต่อ
Yeah, be good for my
และไปฆ่าใครต่อ ติดตามได้หน่อย SKYRIM ริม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 
อนาคินอนาคินอนาคินสกายวอล์กเกอร์อนาคินอนาคินอนาคินสกายวอล์กเกอร์เป็นพะโลเป็นพะโลเป็นพะโล ไฮโยเป็นพะโลกับเย็นตาโฟกับข้าวหมูกรอบแล้วก็มันไก่ เป็นพะโลเป็นพะโลเป็นพะโลไอโย กินข้าวหมูกรอบอร่อยจังปลาไม่สั่งไม่มีพูดไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้ว ทำไงได้ ก็คนมันไม่มีงบอ่ะ